เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของโปรเจกต์ระดับยักษ์โปรเจกต์การสร้างสนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสนามเดิมโอลด์แทรฟฟอร์ดให้มีความน่าสนใจความน่าตื่นเต้นมากขึ้นโดยสิ่งที่เป็น main หลักของการเปิดตัวครั้งนี้ก็คือการเปิดเผยภาพสนามแห่งใหม่ขนาดมหึมาที่จะจุผู้ชมได้ถึงหลัก หนึ่งแสน คนโดยนี่เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับอาจจะมีเพิ่มหรือว่าลดลงตามความเหมาะสมในอนาคตด้วยโดยภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ครับก็เป็นผลงานของบริษัทสถาปนิกชื่อดังอย่าง Foster Plus Partners ซึ่งเคยออกแบบสนาม New Wembley มาแล้วโดยสนามแห่งใหม่ของ Manchester United แห่งนี้นะครับก็จะดูทันสมัยตามยุคมีรูปทรงกลมหลังคาขนาดใหญ่และก็มีโลโก้ Man United ขนาดยักษ์ติดอยู่ด้านข้างส่วนด้านนอกของสนามนะครับโปรเจกต์นี้ก็ยังรวมถึงการพัฒนาพื้นที่โดยรอบทั้งหมดของ Trafford Park ทั้งที่อยู่อาศัยพื้นที่เชิงพาณิชย์และก็การปรับปรุงระบบขนส่งทั้งหมดด้วยครับซึ่งตามรายงานเพิ่มเติมจากทาง Oxford Economics สื่อด้านเศรษฐกิจเจ้าดังนะครับก็เผยเอาไว้ว่าโครงการดังกล่าวจะสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับสหราชอาณาจักรสูงถึง เจ็ดจุดสาม พันล้านปอนด์ต่อปีสร้างตำแหน่งงานใหม่ เก้าหมื่นสองพัน ตำแหน่งคาดการบ้านคนที่จะผุดขึ้นมาใหม่อีกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หลังและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคนต่อปีและเซอร์เจมส์ แรดคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรแมนยูไนเต็ดก็ตั้งเป้าว่าจะสร้างสนามแห่งใหม่นี้บนพื้นที่ติดกับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในปัจจุบันโดยคาดการณ์ว่าจะใช้งบประมาณ สองพัน ล้านปอนด์ด้วยกันครับและเป้าหมายของเมกะโปรเจกต์นี้ก็คือจะให้สร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งก็จะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเดิมพอดีด้วยนั่นเองครับ ส่วนเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับว่าหากมีการสร้างสนามใหม่เสร็จเรียบร้อยและสนามเดิมอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดล่ะจะทุบทิ้งหรือว่าเก็บไว้เอาเป็นว่าตามรายงานล่าสุดที่ผมเคยรายงานไปสักอาทิตย์ก่อนนะครับก็คือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่สโมสรใช้อยู่ในปัจจุบันอาจจะโดนรื้อทิ้งบางส่วนจะเหลือแค่ส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่เก็บพวกประวัติศาสตร์ของสนามทีมที่ร่วมฝ่าฟันกันมาตั้งแต่ก่อสร้างอะไรประมาณนี้ครับอย่างไรก็ตามก็เราดูอัปเดตเรื่อยๆดีกว่านะครับเชื่อว่าคงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกมากอย่างแน่นอน ไปกันที่ข่าวลือด้านตลาดนักเตะของทีมรอบวันนี้กันบ้างนะครับมากันที่ข่าวแรกกับการล่าตัวอัลฟองโซเดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมโดยตามรายงานของทางกิฟต์มีสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำนะครับได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายวัยยี่สิบสามปีรายนี้เข้าร่วมทีมครับเนื่องจากนักเตะมีแนวโน้มที่สูงมากๆที่จะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงสิ้นสุดซีซั่นนี้เมื่อสัญญาของเขาหมดลงกับทีมเสือใต้อย่างไรก็ตามก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าสโมสรเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของสเปนก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับอัลฟองโซเดวิสหากเขาจะย้ายออกจากบาเยิร์นแต่แมนยูไนเต็ดของเราเองนะครับก็ยังคงหวังที่จะแข่งขันแย่งลายเซ็นของแบ็กซ้ายรายนี้มาร่วมทีมซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายเหมือนในเคสของเลนี่โยโรอย่างแน่นอนครับเพราะบริบทต่างกันอยู่พอสมควร ทั้งนี้จากรายงานเพิ่มเติมนะครับนอกจากอัลฟองโซเดวิสแล้วมิลอสเคอร์เคสฟูลแบ็กวัย ยี่สิบ ปีของบอร์นมัธก็ได้รับการพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักที่เป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเช่นกันครับมากันที่รายงานเรื่องการเสริมกองหน้าตัวเป้ากันบ้างนะครับแต่ก็ยังคงเป็นเป้าหมายเดิมจากซัมเมอร์ก่อนก็คือการตามล่าตัวเบนจามินเซสโกกองหน้าของอาร์เบไลซิกที่ยังอยู่ใน list ของทีมโดยตามรายงานล่าสุดจากทางคอร์ดออฟไซด์เว็บลูกหนังชื่อดังแดนผู้ดีนะครับได้ออกมาเผยว่าอาร์เซนอลยังคงเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวเบนจามินเซสโกไปร่วมทีมมากที่สุดแต่ความสนใจในตัวกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ของแมนยูไนเต็ดเรานั้นก็ยังมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่านี่จะเป็นการเสริมทัพตามนโยบายในการดึงนักเตะดาวรุ่งชั้นนำเข้ามาสู่สโมสรและชื่อของเบนจามินเซสโกก็เป็นหนึ่งในกลุ่มกองหน้าที่สโมสรกำลังจับตาเป็นพิเศษด้วยแต่ทั้งนี้ครับคอร์ดออฟไซด์ก็เสริมว่ากับความเป็นไปได้ที่นักเตะจะเลือกมายังแมนยูไนเต็ดเรานั้นอาจจะดูน้อยกว่าคู่แข่งรายอื่นๆโดยเฉพาะกับอาร์เซนอลเมื่อในทีมตอนนี้ครับก็มีทั้งราสมุสฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่ที่ต่างก็เป็นกองหน้าอายุน้อยทั้งคู่และก็มีความสามารถที่จะเป็นตัวเลือกในระยะยาวให้กับสโมสรซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้เบนจามินเซสโกมองถึงโอกาสการลงสนามให้กับทีมอื่นมากกว่านั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องของชุดแข่งใหม่ของทีมในซีซั่นหน้าที่ก็มีหลุดออกมาแล้วนะครับถึงแม้ว่าในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เพิ่งจะแข่งไปได้แค่ ห้า เกมเท่านั้นโดยตามรายงานของ Footy Headline ที่มักจะมีข่าวลือเกี่ยวกับชุดแข่งของแต่ละทีมออกมาก่อนเพื่อนและก็แม่นยำมากๆด้วยนะครับได้เผยว่าชุดเหย้าของแมนยูไนเต็ดในปีหน้าจะมีความคล้ายกับตามภาพนี้เลยครับซึ่งก็คือชุดเหย้าของทีมในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงเก้าแปด ด้วยเฉพาะลายสีดำตรงแขนเสื้อครับที่ Adidas เตรียมกลับเอามาใช้ใหม่ในเสื้อแข่งของทัพปีศาจแดงในปีหน้าซึ่งจะว่าไปชุดแข่งตัวนี้ก็เป็นอีกชุดที่ส่วนตัวผมแล้วค่อนข้างจะชอบมากๆเลยครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตัวเก่งของทีมนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่เอริค เทนฮาก drop มาคัสแรดฟอร์ดเป็นตัวสำรองในเกมลีกนัดล่าสุดกับคริสตัลพาเลสซึ่งเขาไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ครับเพราะมองว่าดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดียิงได้ต่อเนื่องและหากเขาอยากจะให้ทีมรักษาโมเมนตัมด้วยการคว้าชัยชนะต่อไปก็ต้องส่งนักเตะที่กำลังอยู่ในความมั่นใจลงไปในสนามซึ่งแรดฟอร์ดกำลังเป็นแบบนั้นจากผลงานในช่วงสองเกมก่อนหน้าด้วยการทำไปสามประตูทั้งนี้ครับกับเรื่องดังกล่าวริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้ให้ความเห็นเอาไว้ผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวเอาไว้ว่า เมื่อพูดถึงการหมุนเวียนนักเตะแล้วหลังจากเกมกับคริสตัลพาเลสมีการเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดรั้งอันดับสามในแง่ของค่า เอ็กซ์ จี หรือว่าความน่าจะเป็นของการได้ประตูเป็นรองเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลเท่านั้นพวกเขาสร้างโอกาสได้มากมายเลยนะแต่ไม่สามารถทำประตูได้และเมื่อคุณมีนักเตะที่กำลังอยู่ในช่วงเข้าฝักอย่างมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งการรักษาโมเมนตัมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทีมและมันใช้เวลาในการ rotation หรือเปล่าล่ะเราสร้างโอกาสได้เยอะเลยนะแต่คุณก็ drop นักเตะที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีเป็นแค่ตัวสำรองเฉยเลยผมนี่ก็แบบว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ มันน่ายินดีที่ได้เห็นว่าผู้จัดการทีมออกมาบอกว่าเป็นการ rotation ไม่มีอะไรอย่างอื่นแอบแฝง เพราะมันมีข่าวลือต่างๆนานาก่อนหน้านั้น แต่สำหรับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วผมคิดว่าเขาอาจจะคิดในใจว่าเขากำลังฟอร์มดี แต่พวกเขากลับ drop เขาเฉยเลย ซึ่งกับเรื่องนี้ทำให้ผมสับสนนะและมันน่าสับสนจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นจะว่าไปในเกมดังกล่าว อเลฮันโดร กานาโชก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีผลงานดีสุด และก็สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของทีมคู่แข่งได้อย่างดี ส่วนอามาด ดิอาโลก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากไม่น้อย ที่เราจะเปรียบเทียบกับเรื่องที่ว่าแรดฟอร์ดลงสนามดีหรือไม่ดี เรามาต่อกันที่ความเห็นของโจโคอดีตกองกลางตัวเก่งของเชลซีและก็ทีมชาติอังกฤษนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงอันโตนี่ปีกบราซิลของทีมผีแดงเรา โดยทางโจโคครับได้แนะนำให้อันโตนี่เลือกย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่า เพราะด้วยสไตล์การเล่นของเขาก็น่าจะเหมาะกับลีกอื่นมากกว่านั่นเองครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือพรีเมียร์ลีกนอกจากจะต้องเด่นเรื่องทักษะแล้ว แต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ซึ่งอันโตนี่ยังขาดเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงได้แนะนำให้อันโตนี่นะรีบตัดสินใจย้ายทีมไปยังที่ที่เขาจะได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ และเขาเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดก็จะไม่ขวางทางเขาหากว่าต้องการจะย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนด้วยครับ โดยโจโคได้กล่าวผ่านทางแพดดี้พาวเวอร์กับเรื่องของอันโตนี่เอาไว้ว่า ปัญหาของอันโตนี่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบสำหรับลีกดัชมากกว่า ผมคิดว่าเรื่องความแข็งแกร่งทางร่างกายในพรีเมียร์ลีกคือสิ่งที่เขาต้องดิ้นรนอย่างหนัก เขาเป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถนะ มีเทคนิคและก็มีทักษะที่ยอดเยี่ยม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นว่าเขาได้ลงสนามในเกมกับบาร์นสลีย์ที่ผ่านมา แต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะสามารถสร้างผลกระทบในทีมได้อย่างจริงจังกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับซีซั่นนี้ และผมก็ไม่คิดว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ของตัวเองกลับมาสู่สโมสรได้เช่นกันด้วย กับอันโตนี่ผมคิดว่าเขากำลังเล่นเพื่อรอย้ายออกจากสโมสร และผมก็คิดว่าแมนยูไนเต็ดก็พร้อมจะปล่อยเขาออกจากทีมด้วยเช่นกัน เขายังคงหนุ่มแน่นและเขาควรจะเข้าสู่ช่วงเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมในอีกไม่กี่ปีจากนี้ ดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับลีกอื่นมากกว่าที่จะเป็นในศึกพรีเมียร์ลีก และนี่ก็เป็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ